วิ่งแล้วปวดเข่าสาเหตุคืออะไรแก้ไขยังไงได้บ้าง วันนี้ไปดูกันครับแต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พวกเราก่อนนะครับ สวัสดีครับแซงนะครับ ตอนนี้นะครับสวนเนี่ยก็เริ่มกลับมาเปิดกันแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็เริ่มกลับไปลองวิ่งกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ มีใครบ้างไหมที่หยุดวิ่งไปเวลานานๆนะฮะแล้วกลับไปลองวิ่งเนี่ยมีอาการแบบนี้บ้าง เช่นมีอาการปวดเข่านะครับขณะวิ่งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มวิ่ง แล้ววิ่งไปสักระยะหนึ่งอาการได้หายไป หรือจะเจ็บตั้งแต่เริ่มวิ่งจนแบบเราวิ่งไปได้สัก 3-5 กิโลเลย หรือว่าจะเป็นอาการเจ็บเข่านะครับจี๊ดๆนะครับเป็นๆหายๆไม่ว่าจะเป็นขณะวิ่งหรือเป็นขณะเปลี่ยนอิริยาบถเช่นจากนั่งนานๆลุกขึ้นมายืนนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนขยับข้อเข่าได้ลำบากนะครับถ้าคนไหนนะครับที่เจอกับปัญหาแบบนี้นะครับ แสดงว่ากำลังเผชิญอยู่กับโรคโรคหนึ่งนะครับ ที่เรารู้จักกันในชื่อของ patellofemoral pain syndrome นะครับหรือที่เราจะเรียกกันสั้นๆว่า runner knee นะครับในชื่อภาษาไทยนะครับที่เราจะรู้จักกันในชื่อของโรคกระดูกอ่อนของข้อเข่าอักเสบนะครับโรคนี้นะครับจะเป็นโรคยอดฮิตเลยครับสำหรับนักวิ่งนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆของโรคนี้นะครับก็คือการขาดความสมดุลของกล้ามเนื้อที่ใช้ในการควบคุมลูกสะบ้านะครับ ที่จะให้เคลื่อนไหวไปตามร่องของแนวกระดูกระหว่าง กระดูกต้นขากับกระดูกหน้าแข้งนะครับทำงานผิดปกติไป จึงทำให้เกิดการเสียดสีและการบาดเจ็บขึ้นมาได้นะครับ แต่ก็อาจมีปัญหาอื่นที่สามารถเป็นต้นเหตุได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเท้าแบนนะครับ หรือว่าการที่มีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว หรือว่ากล้ามเนื้อก้นนะครับที่ไม่แข็งแรงนะครับ การมีภาวะน้ำหนักเกิน แล้วก็การที่เราวิ่งแบบหักโหมเกินไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแตงก็จะมี วิธีการแก้นะครับ เกี่ยวกับการที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยขาดความสมดุลนะครับ มาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลอง ปรับใช้กันนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยท่ายืดนะครับ แล้วก็ท่าออกกำลังกายนะครับผมสำหรับท่ายืดแรกนะครับ จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือว่าแฮมสตริงนะครับ วิธีการทำเนี่ยก็คือให้เราหาเก้าอี้หรือว่าหาราวแถวๆที่เราวิ่งก็ได้ครับผม คือให้ยกขาพาดกับเก้าอี้หรือรั้วก็ได้ครับผม จากนั้นเหยียดเข่าตรงกระดกปลายเท้าเล็กน้อย ให้เราใช้จุดหมุนที่สะโพกนะครับพับไปเท่าที่เราพอทำได้ อาจจะรู้สึกตึง กล้ามเนื้อหลังขานะครับ หรือว่าใต้ข้อพับเข่าแล้วบางคนจะรู้สึกตึงถึงน่อง ให้ทำค้างไว้ 10 วินาทีทำซ้ำ5ครั้งครับผมสำหรับท่ายืดท่าที่2นะครับจะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับ หรือว่า quadriceps นั่นเอง ให้เรา จับเล็กน้อยนะครับ หาที่เป็นกำแพงหรือเป็นเก้าอี้หรือรั้วก็ได้นะครับ จากนั้นงอเข่าขึ้นมา แล้วก็ดึง ข้อเท้านะครับไปให้ ชิดก้นมากที่สุดนะครับทำค้างไว้นะครับ10 วิเหมือนกันทำซ้ำ5ครั้งนะครับจะรู้สึกตึงบริเวณ ต้นขาด้านหน้านะครับ ท่าที่3นะครับเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อ ITB หรือกล้ามเนื้อขาด้านข้างนะครับวิธีทำให้เราไขว้ขาข้างที่ต้องการยืดไปด้านหลังจากนั้นนะครับดันสะโพกออกด้านข้างนะครับจะรู้สึกตึง ข้างขานะครับผม ให้ทำค้างไว้10 วิเหมือนกันทำซ้ำ5ครั้งครับสำหรับท่ายืดอีกท่าหนึ่งนะครับที่นำมาฝากกันก็จะเป็นท่ายืดต้นขาด้านในนะครับผมวิธีทำเนี่ยให้เรากางขาออกไปประมาณหนึ่งนะครับจากนั้นสควอตตัวลงไปมือดันนะครับขาข้างที่เราต้องการจะยืดจากนั้นบิดตัวไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ค้างไว้10 วินะครับทำซ้ำ5ครั้งเหมือนกัน สำหรับวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนั่นเองแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำเนี่ยแสงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองเช็คตัวเองกันก่อนว่าเวลาที่เราไปงานวิ่งมีคนถ่ายรูปให้เราเนี่ยขณะที่วิ่งอยู่เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือจะมีสะโพกงอสะโพกร่วงไปข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็เข่าเนี่ยจะบิดเข้าด้านในแบบนี้นะครับซึ่งอาการเนี้ยก็คืออาการที่สะโพกมัน drop แสดงให้ถึงการขาดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก้นนั่นเองอันนี้นะครับเวลาเราขาดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก้นเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาของเราเนี่ยถูกนำมาใช้งานมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นสาเหตุหลักได้เหมือนกันที่ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเข่านะครับวันนี้นะครับแซงก็จะนำการออกกำลังกายกล้ามเนื้อก้นมาฝากกันนะครับเล็กๆน้อยๆนะสำหรับท่าเพิ่มความแข็งแรงท่าแรกนะครับจะเป็นท่า standing with hip extension นะครับวิธีการทำเนี่ยให้เพื่อนๆจับรั้วหรือจับเก้าอี้ก็ได้นะครับจากนั้นให้เราเตะขาข้างที่เราต้องการจะเทรนนะครับเราอยากได้ก้นข้างขวาเนาะก็ให้เตะข้างขวาไปเฉียงด้านข้างอย่างนี้ พยายามเกร็งท้องนะครับใช้เขมวท้องนิดหนึ่งนะครับ เฉียงประมาณ45องศานะครับผม จะรู้สึกเมื่อยบริเวณก้นเวลาทำเนี่ยก็ทำประมาณ10ครั้งก็ได้ครับผม3เซต สำหรับท่าที่2นะครับจะเป็นท่าที่ชื่อว่า short lunge นะครับวิธีการทำเนี่ยให้เรานำขาข้างหนึ่งนะครับไปไว้ด้านหลังเปิดส้นเท้าเยอะๆเลยจากนั้นให้เราค่อยๆ squat ตัวลงโน้มตัวไปด้านหน้านะครับผม พยายามเขมวท้องเกร็งก้นนะฮะ จะรู้สึก feel ขาข้างที่นำขาไว้ด้านหน้านะครับผมทำ10ครั้งครับ3เซตครับผมสำหรับท่าสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นชื่อท่าว่า side walk นะครับวิธีการทำเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ตัว TheraBand นะครับหรือว่ายางต้านนะฮะใส่บริเวณข้อเข่าหรือข้อเท้านะครับแล้วก็ก้าวขาไปทางด้านข้างนะครับให้เรากางขาเล็กน้อยแล้วก็ squat ตัวลงไป ทีนี้ให้เราค่อยๆก้าวขาไปทางด้านข้างนะครับผมแล้วก็ก้าวอีกขาตามมา อย่าลืมเขม่าท้องนะครับ เวลาทำนะครับก็อาจจะไปกลับให้ไประยะเป็นไปสัก 5 ก้าวกับ 5 ก้าวก็จะเป็น 10 ครั้งพอดีครับผมทำซ้ำสัก 3-5 รอบนะครับ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงบริเวณกล้ามเนื้อก้นของเราได้นะครับท่ากำลังกายก้นที่แซงให้ไปเมื่อกี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกตรงก้น แต่ไปรู้สึกตรงบริเวณหน้าขานะครับ สามารถ ดูคลิปด้านบนทางซ้ายมือนี้นะครับ จะเป็นคลิปการออกกำลังกายก้นเบื้องต้นก่อนนะครับ ให้เรา isolate กล้ามเนื้อก้นขึ้นมาได้ก่อน แล้วเราจะลดการใช้กล้ามเนื้อหน้าขานั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขอาการเบื้องต้นนะครับ เวลาเราเจ็บข้อเข่าจากการวิ่งนะครับ อันนี้นะครับก็ขอย้ำว่าเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีอาการเยอะ เช่นแบบเจ็บจนไม่สามารถวิ่งได้ หรือว่าเจ็บจนทนไม่ไหวเนี่ยอย่าปล่อยไว้เลยครับผมลองหาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือแพทย์นะครับ เพื่อให้ประเมินนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ต้นเหตุของอาการได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับแสงแล้วก็รายการสาระ 5 นาทีนะครับ ก็ลาไปก่อนนะผมแต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ